Toyota Vigo สองจุด ห้า จี Smart Cab นะครับเป็นหน้าแชมป์รุ่นปี สองพันสิบสาม ครับผมวันนี้รีวิวครับผม เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกรรถสวยบายเพชรยนต์นะฮะแล้ววันนี้นะครับผมเราอยู่กับ Toyota Vigo นะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับรุ่น สองจุด ห้า จี เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นหน้าแชมป์ด้วยรุ่นปี สองพันสิบสาม นะครับต้องบอกเลยว่าเนี่ยนานๆผมจะมี Vigo สักคันนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะมี Revo ค่อนข้างเยอะนะฮะวันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาผมก็รีวิวให้เลยนะครับก็จะพามันดูรอบคันกันเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปของตัว Vigo ในปีนั้นแล้วมีออปชั่นอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมตามผมมาเลยนะครับผม นะฮะนี่ก็จะพาไล่ดูกันก่อนเลยเริ่มจากตัวไฟหน้ากันก่อนนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปก็จริงนะครับแต่ว่าตัวไฟหน้าเนี่ยจะยังไม่ใช่ที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมยังเป็นไฟหน้า multi-reflector อยู่นะครับผมส่วนตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็เรียกเป็นหน้าแชมป์แล้วนะฮะก็จะเป็นกระจังหน้าขอบโครเมียมนะฮะตรงกลางก็จะเป็นสีเทาดำนะครับก็ตัดกับตัวรถดีนะครับตัวนี้ก็บางคนก็เรียกก็เป็นสีบรอนซ์ทองบางคนก็เรียกสีบรอนซ์เงินนะก็เป็นเป็นสียอดฮิตของตัวโฉมนั้นเหมือนกันนะครับผมของในช่วงปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสีเนี้ยเห็นวิ่งกันตามท้องถนนเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะซุ้มล้อซุ้มอะไรก็มีมาให้หมดแล้วนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะแต่ว่ามีการเปลี่ยนยางมาใหม่ยางก็ออกคล้ายๆแบบว่าเหมือนคล้ายๆยางออฟโรดนะฮะอ่าก็เน้นลุยเน้นถึกอะไรหน่อยนะครับผมอ่าตัวนี้สเปคยางก็จะเป็นอยู่ที่อ่าเดี๋ยวผมดูให้เลยนะครับสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมอ่านี่คือสเปคยางของรุ่นนี้นะครับก็ได้ยางแบบนี้แม็กแบบนี้ไปเลยนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับผมอ่าไล่ขึ้นมานะฮะบันไดข้างนะครับตัวสูงหรือว่าตัว Prerunner เนี่ยก็มีบันไดข้างอยู่แล้วนะครับด้านข้างนะครับมีโลโก้ของตัว Hilux นะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นชื่ออ่าของรุ่นของเครื่องยนต์ครับเป็น วี เอ็น Turbo นะครับเทอร์โบแปรผันนะครับผม อ่าไล่มาด้านหลังเลยนะครับพาดูรอบๆเลย ครับซุ้มล้อผมบอกว่าสวยงามดีนะตัวนี้นะครับเป็นซุ้มล้อแท้โรงงานด้วยนะครับผม ไล่มาด้านหลังนะครับ นี่ กล้องมองหลังนะครับรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับมีโลโก้ของเกรดรุ่นเป็นตัว G นะฮะด้านล่างก็จะเป็น Vigo Champ นะครับอ่า กันชนหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวกระบะนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ นะฮะกว้างขวางนะครับเน้นขนของเน้นใช้งานได้นะตัวแคป นะครับ ก็ จะเป็นในทางเลือกของลูกค้าที่กำลังมองหารถแคปไปใช้งานอยู่นะฮะ พามาดูมุมมองบ้างนี่เป็นตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับ Smart Cab ก็คือสามารถที่จะเปิด cab ออกมาได้ นะครับ นี่ข้างในก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจ ทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาก็เป็นโทนเบจหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะหนังพร้อมกับตัวพรมกระดุมนะครับ ตัวนี้พรมกระดุมนี่ค่อนข้างจะ <laughs> สีหวานแหววไปหน่อยนะครับผมก็ดูน่ารักดีนะฮะ อ่าคือเน้นแบบเน้นใช้งานนะกันเลอะกันอะไรได้ ถอดทำความสะอาดแยกชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อ่าเขาเรียกว่ามุมมองจากภายนอกเนี่ยมองเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหมฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะกว้างขวางเหมือนกันนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับผมว่าตัวนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงนะฮะไปเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo จาก Toyota นะครับผมก็คือเป็นรุ่นที่มีเทอร์โบแปรผันในตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของกำลังเนี่ยครับต้องบอกเลยว่า สองพันห้าร้อย ซีซี เนี่ยค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเคยมีรุ่นที่เป็นรุ่น สามพัน ด้วยอันนั้นก็ได้กำลังมากขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ประหยัดกว่านะครับผมอ่าให้ดูเพจเลยนะครับอันนี้เป็นรถปลายปี สิบสาม นะฮะอ่าเห็นไหมฮะเป็นตัวอ่า December นะฮะปี สองพันสิบสาม นะครับผมอ่ารถปลายปีนะครับผม อ่าก็ประมาณคันนี้ก็น่าจะจดปี สิบสี่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้ารถปลายปีเนี่ยนะครับผมอ่าเป็นรถปี สิบสามจดสิบสี่ นะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับนี่พาดูนะครับไล่ดูเลยนะครับเดิมๆรอยน็อตไม่เคยถูกไขนะครับผมรอยอาร์คต่างๆก็ยังเป็นโครงเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ number อยู่ครบหมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าอย่างที่ผมเคยแจ้งตลอดนะว่ารถที่ผมรีวิวทุกคันเนี่ยผมจะเน้นรถที่เป็นเดิมๆนะครับรถที่ไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยย้อมแมวไม่เคยจมน้ำนะครับผมเน้นรถเดิมๆมาให้ลูกค้าดูเลยสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่าให้ดูกันแบบแบบ real time เลยนะฮะไม่ต้องมาตัดเลยนะครับนี่นี่ก็เป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับก็ต้องบอกว่า อย่างเช่นเคยนะครับ ลูกค้าออกรถกับทางผมเนี่ยผมก็จะมีการดูแลของเหลวให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับของเหลวทุกชิ้นนะครับผมจะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับออกไปพร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเองนะฮะอ่านี่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวของเครื่องยนต์แล้วก็ของเหลวต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของตัวออปชันนะครับผมพาไปดูด้านในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับผม เอาละครับผมแล้วก็อยู่ภายในกันแล้วนะครับก็จะพาไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะให้ดูเลขไมล์กันสดๆเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะฮะอ่านี่ก็คือผ่านการใช้งานไปแล้วอยู่ที่แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถที่เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม นะ เนี่ยเลขไมล์ไม่ถึงแสนห้าเนี่ยผมมองเลยว่าเลขไมล์ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับผมอยู่ที่เลขกลางๆเลยแสนห้ากลางๆเนี่ยอ่าถือว่าน้อยมากใช้รถน้อยมากเลยนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับเลื่อนออกมานะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับตัว multifunction นะครับผมนะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้มี map ด้วยนะครับผมผมพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าดูดูตรงพวงมาลัยกันก่อนนะครับตัวนี้ก็รับสายวางสายก็ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมถอดแผ่นแล้วก็กดถอดแผ่นตรงนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้ยังตัวใส่ ดี วี ดี ได้อยู่นะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็น multifunction นะครับแล้วก็ด้านด้านล่างนะครับลูกค้าเห็นชัดเจนไหมครับอ่าก็จะมีอ่ากระจกเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวปรับไฟที่เป็นตัวหน้าปัดนะครับตัวนี้เราก็หมุนได้เลยนะครับว่าเราจะไฟมืดสว่างแค่ไหนอย่างเช่นเราหมุนเนี่ยผมให้ดูตัวหน้าจอนะครับ นี่ถ้าเกิดมันสว่างเกินไปใช่ไหมเราก็เนี่ยบิดปรับแสงได้เลยเห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าจะ สว่างมากน้อยแค่ไหนก็มีอยู่สาม step ให้เลือกนะครับสามสี่ step อ่าเนี่ยก็มืดสว่างเลือกได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่ให้มานะครับแล้วก็กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับฝั่งซ้ายก็จะเป็นกระจกปกตินะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงควบคุมต่างๆนะครับส่วนตรงกลางนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอมัลติมีเดียนะครับใส่ ดี วี ดี ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพร้อมกับตัว Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า รุ่นนี้นะครับจะต้องมี เอส ดี card ก่อนนะครับซึ่ง เอส ดี card เนี่ยจากโรงงานเราก็ใส่ไปแล้วก็มันจะขึ้น map ใช้งานได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเอา เอส ดี อะไรมาใส่ก็ได้นะอ่าแต่เราเดี๋ยวเราจะมีให้นะครับผมสำหรับตัวอ่าเขาเรียกว่า map card นะครับผมของ Toyota เขาเรียก map card นะฮะก็จะมีหนึ่งคันต่อหนึ่งอันนะครับผมใช้ตรงรุ่นเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะใช้ไม่ได้แต่เราจะมีให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องต้องถอดเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะอ่าต้องเพื่อกันป้องกันการเสียหายหรือว่าป้องกันสูญหายนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับรุ่นนี้ก็ยังเป็นแอร์หมุนอยู่นะครับยังไม่มีแอร์ออโต้นะครับในตัวโฉมนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ลงมาในส่วนของเกียร์ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมเกียร์ถอยอยู่ขวาล่าง นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบธรรมดานะครับตัวนี้คันเกียร์จะสูงนะครับเป็นสไตล์ของตัววีโก้โฉมนี้อยู่แล้วนะครับเข้าง่ายสะดวกดีนะครับผมคลัตช์ก็เมื่อกี้ผมลองเหยียบดูแล้วก็ปกติดีเลยนะครับพร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า สภาพเนี่ยที่ผมที่ผมเห็นครั้งแรกที่เข้ามานะบอกว่าโอ้โหคันนี้ผมต้องรีวิวให้ได้เพราะว่าสภาพแบบค่อนข้างจะใหม่กริบมากใหม่น้อยแล้วก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยดูสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะฮะเบาะนี่ไม่มีช้ำเลยนี่เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม อ่าเนี่ยแบบนี้เลย นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่าเบาะแคปมีพิงหลังก็เป็นเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับตัวนี้มีลำโพงให้สี่จุดนะครับผมมีหน้าคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับเนี่ยอ่ามีคู่หน้าคู่หลังนะครับลำโพงสี่จุดเสียงดังกระหึ่มแน่นอนนะครับผมอ่าด้านบนนะครับมีช่องเก็บแว่นนะครับผมอ่ามีช่องเก็บแว่นนะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับก็เป็นไฟสีส้มปกติไฟส่องแผนที่แต่ว่ารุ่นนี้จะมีไฟอยู่สองดวงนะครับมีตรงกลางหนึ่งดวงแล้วก็ด้านหน้าอีกสองดวงนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวช่องแผงเก็บของนะครับเหน็บการ์ดเหน็บอะไรตัวที่บังแดดเนาะ อ่าตัวฝั่งซ้ายก็มีมีกระจกให้นะครับ สาวๆก็แต่งหน้าทาปากได้เลยตอนขับรถนะครับผมนะให้สามีขับตัวเองก็แต่งได้เลยสบายๆ นะฮะนี่ช่องใส่แก้วก็มีมาให้นะครับ ตรงกลางช่องเก็บของนะครับ มีหลุมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยเก็บของได้เยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเก๊ะนะครับ เก็บของใส่แผ่นนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ แต่ว่าในโฉมนี้นะฮะจะไม่เหมือนวีโก้ตรงที่ว่า cool box เขายังไม่มีนะฮะนี่ถ้าถ้าเป็นตัวรีโวเนี่ยเขามี cool box มาให้ละฮะอันนี้ก็ช่องเก็บของทั่วไปนะครับผมก็บอกว่าช่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปทำมานี่อันนี้ก็อีกอีกสองช่องไม่รู้รูอะไรเต็มไปหมดนะฮะยัดของให้พลุงพลังเลยฮะแต่ถ้าเกิดจะซ่อนเงินภรรยาอันนี้ไม่บอกนะครับว่าตรงไหนซ่อนได้บ้างนะฮะลูกค้าต้องไปสืบเอาเองนะครับผม <laughs> หยอกหยอกไปนะครับโอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นสองตัวภายในนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ เบาะไม่ช้ำคอนโซลดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วย สำหรับคันนี้ผมเชียร์เลยนะ ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าอย่างคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าในราคาคันนี้ผมบอกเลยว่ามันขายไม่ถึง ห้าแสนเลยนะครับ ในโฉมปี สิบสาม หน้าแชมป์เนี่ยนะครับ แล้วก็ได้สเปคแบบนี้นะครับ clean clean แบบนี้เลยภายนอกภายในดูเอี่ยมอ่องมากนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังอยู่สภาพที่ต้องบอกว่าดีมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถที่เรานำมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็จะเป็นรถสำนักงานนะครับ รถปลดปลดระวางปลดประจำการมาอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งรถพวกนี้ข้อดีก็คือว่าเขาจะมีการ maintenance ศูนย์ตลอดนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือว่าในการเข้าเช็คระยะต่างๆเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตลอดนะครับเขาไม่ได้ทำที่อู่นะครับ ก็มีการดูแลให้โดยศูนย์โตโยต้านะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรื่องของอามาตรฐานที่ที่ที่ผ่านมาค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับว่าคันนี้ราคาเป็นยังไงนะครับผม ตามมันเลย เอาละครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Vigo Champ คันนี้นะครับเดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า จี นะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นหน้าแชมป์แล้วก็เป็น Smart Cab นะครับ เปิด cab ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม แล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีมากๆจริงๆ แล้วก็เลขไมล์ค่อนข้างจะน้อยด้วยแค่แสนสี่หมื่นกว่ากิโลนะครับ ไม่ถึงแสนห้านะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ เน้นออกไปใช้งานออกไปแบบวิ่งทำงานขนของอะไรเนี่ยสบายเลยนะครับ แล้วก็รถในสภาพที่กริปมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทกลมๆเลยนะครับผมราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผมก่อนเพชรยนต์ยินดีและให้บริการแล้วก็รับสายคุณลูกค้าได้ทุกเวลาเลยโทรมาได้เลยนะครับผมโอเค วันนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็หาโอกาสหน้านะครับ ผมจะมารีวิวรุ่นไหนให้ดูอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องกรณ์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามชมกันมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้จะพันคนแล้วนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ